สวัสดีครับ ผมวงศกรจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณหมอบุญเสริม ภักดีนิตย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลัง ศัลยแพทย์กระดูกและข้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็น back pain หรืออาการปวดหลัง จากที่ผมได้ไปศึกษาข้อมูล พบว่าอาการปวดหลังหรือ back pain เนี่ยจะเกิดมากที่สุดในวัยทำงาน โดยที่ สิบ คนเนี่ยครับจะมีสัก สี่ คนนะครับที่มีปัญหาเหล่านี้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบมากครับต่อสถานประกอบการหรือผู้ประกอบการต่างๆ เนื่องจากอะไร เนื่องจากเมื่อพนักงานของเขาอะครับมีอาการปวดหลังแล้วเนี่ยพวกเขาจะต้องลาเพื่อที่จะไปรักษาตัวไม่มากก็น้อย ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงกันว่าอาการ back pain หรืออาการปวดหลังเนี่ยครับแท้จริงแล้วมีสาเหตุจากอะไร มีการรักษาอย่างไรเมื่อมีอาการปวดหลัง โดยที่วันนี้ครับเราได้รวบรวมข้อมูลจากบุคคลหรือสถานประกอบการที่เป็นเกี่ยวกับลายผลิตหรืออุตสาหกรรม เพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลตรงนี้มาสอบถามกับคุณหมอครับ มาที่คำถามข้อแรกครับ คุณหมอครับสำหรับผู้ที่มีการทำงานที่มีการนั่งเป็นเวลานานๆ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บางท่านจะมีการยืนเป็นเวลานานๆ ยืน บางท่านเนี่ยก็จะมีการยืนประกอบชิ้นส่วนหรืออะไหล่พวกนี้ครับ ปัญหาเหล่านี้ครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดหลังไหมครับ
ครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่คนไข้การที่เราทำงานโดยการยืนนานๆนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมเช่นอยู่ใน production line
ครับ อือฮึ ครับ
หรือว่านั่งทำงานบนโต๊ะทำงานนานๆพวกนี้ครับก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการปวดหลังได้นะครับเนื่องจากว่าเวลาเราอยู่ในท่านั้นนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อเอวบริเวณหลังเราก็จะมีการหดเกร็งนะครับ
ครับผม อืมครับ ครับผม ครับ
เพื่อประคองให้กระดูกหลังเราตั้งตรงนะครับซึ่งถ้าเราใช้งานนานๆมันย่อมเกิดการอักเสบทำให้เกิดการปวดหลังได้นะครับ
ครับ
อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
อืมครับ
น้ำหนักตัวคนเรานะครับเวลาเรายืนหรือเวลาเรานั่งเนี่ยจะมีการถ่ายเทเข้าสู่ศูนย์กลางของร่างกายเรา
ครับผม
นะครับยิ่งเราใช้งานมากๆเนี่ยก็จะมีน้ำหนักตัวมากระทำมากขึ้น
ครับ อืม
ฉะนั้นหมอนรองกระดูกเนี่ยก็จะมีการอักเสบหรือมีการฉีกขาดได้ทั้งสองสาเหตุนี้ก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังได้เช่นกันครับ
ครับ อืม อ๋อ แล้ว อ่า บางท่านนะครับอาจารย์ เมื่อบางท่านที่มีการยืนนานๆแล้วเนี่ย บางท่านเขาก็มีการแบบแอ่นหลังมากเกินไป หรือบางท่านก็ ห่อไหล่ก้มหลัง ตัวแอ่นหลังห่อไหล่หรือก้มหลังครับ เป็นสาเหตุหลักหรือเปล่าที่ทำให้เขาอะครับเกิดอาการปวดหลัง
ครับก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าท่าทางต่างๆของกระดูกสันหลังเรานะครับไม่ว่าจะก้มจะเงยจะแอ่นเอี้ยวตัวนะครับจะมีแรงกระทำต่อตัวหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยไม่เท่ากันแต่ส่วนใหญ่ก็จะมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ก็ให้ดูอย่างเช่นโมเดลนี้นะครับเวลาเราก้มหลังนะครับเราจะเห็นว่า
ครับผม
ตรงนี้คือหมอนรองกระดูกสันหลังเป็นส่วนสีแดงนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นของเหนียวๆนะครับ อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังสองท่อนนะครับ
ครับ อา
เวลาก้มหลังเนี่ยจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ยมีการปิ้นออกมาทางด้านหลังนะครับ แล้วก็เข้าไปแตะอยู่ที่บริเวณเส้นประสาทที่เลี้ยงขาของเรานะครับ
อืม
ซึ่งอาการเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีการเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการปวดหลังร้าวลงขานะครับ
ครับผม
อาจจะมีอาการชา มีการอ่อนแรงร่วมด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณอันตรายนะครับ ที่เราจะต้อง
อื ม
ตระหนักถึงครับ
ครับ แล้ว อ่า นอกจากที่ยืนผิดท่าแล้ว ยืนเป็นเวลานานแล้ว ยังมี อ่า กลุ่มคนอีกในรูปแบบหนึ่งที่ ที่ประกอบงานเกี่ยวกับว่าบางท่านนะครับคุณหมอต้องมีการยกของเนาะ ซึ่งอาจจะมีน้ำหนักมาก อาจจะมีน้ำหนัก ห้า กิโลถึง สิบ กิโล หรือบางท่านนะครับจะต้องก้มๆเงยๆในการหยิบจับยกของหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงเนี้ยเป็นสาเหตุหรือเปล่าครับที่ทำให้เขาอะครับมีอาการปวดหลังครับ
ใช่เลยครับ ก็นอกจากที่การก้มๆเงยๆนะครับ
ครับ
จะมีผลต่อหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะเห็นว่าเวลาก้มๆเงยๆเนี่ยข้อต่อบริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวไปมานะครับซ้ำๆกัน
อา ครับครับผม
ซึ่งก็ทำให้เกิดข้อต่อเนี่ยมีการบาดเจ็บ
ครับ
มีการฉีกขาด
อืม
ข้อต่อหลวม
อืม
ข้อต่อเลื่อนได้
ครับ
ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหากับเส้นประสาทได้เช่นกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องยกของหนักหรือจะต้องมีการก้มๆเงยๆนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะแนะนำคนไข้ให้ว่าให้เรางอเข่านะครับ
อา
งอสะโพกนะครับ แล้วก็หลังตั้งตรงนะครับค่อยๆย่อตัวลงไปประคองหลังให้ตรงนะครับจากนั้นเราหยิบยกของที่มีน้ำหนักมากเนี่ยค่อยๆยืดเข่า
งอเข่างอสะโพกหลังตั้งตรง ค่อย ๆย่อ อา อา หยิบยกของครับ
ค่อยๆยืดสะโพกหลังตรงขึ้นมา
อา
เท่านี้ก็จะเป็นการปกป้องไม่ให้กล้ามเนื้อหลังหรือกระดูกสันหลังเราเนี่ยมีการบาดเจ็บได้ง่ายครับ
อ๋อ ทีนี้ อ่า มันจะมีบาง บางคนน่ะครับที่ทำงานเกี่ยวกับทางการทำงานที่สูงเนาะ อา เนาะคุณหมอที่ อ่า เขาอะครับจะต้องปีนป่าย สวมใส่สลิง
อืม
การทำงานที่อับอากาศ โดยที่สถานเหล่าเนี้ยครับจะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นพื้นที่แคบ
อืม
ตรงเนี้ยครับเขาก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์ safety ซึ่งอุปกรณ์ safety เหล่าเนี้ยครับ ตั้งแต่ อ่า หมวก safety เนาะ อาจจะ อ่า คุณหมอ อ่า เสื้อ เขาเรียกว่าอะไร เสื้อพวกสายยึดยึดจับอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า ครับ
ตรงนี้ที่มันมีน้ำหนักมากอะครับ ตรงเนี้ยเป็นสาเหตุใช่ไหมครับคุณหมอที่ทำให้เขาอะครับเกิดอาการปวดหลัง
ใช่ครับ การทำงานในที่อับอากาศนะครับ หรือว่าในที่ที่มีสถานที่จำกัดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องเอี้ยวตัว
ครับ ครับผม
หรือจะต้องค่อมตัวในในท่าที่เราไม่ถนัดนะครับพวกนี้ก็จะมีการเกิดภาวะไม่สมดุลของกล้ามเนื้อหลังเราทั้งสี่ด้านนะครับก็ทำให้มีแรงกระทำต่อด้านใดด้านหนึ่งมากเป็นพิเศษ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะครับ ก็ทำให้มีการปวดหลังจากกล้ามเนื้ออักเสบได้ แล้วก็นอกจากนี้หมอนรองกระดูกสันหลังเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ก็จะมีการกดทับในด้านใดด้านหนึ่งที่มากขึ้นก็ทำให้เกิดมีการบาดเจ็บต่อหมอนรองกระดูกสันหลังได้
ครับ ครับ อา ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับคนที่จะต้องใส่หมวกนิรภัยหรืออุปกรณ์ safety เนี่ย
อา
พวกนี้มีน้ำหนักมากนะครับการที่เราใส่อุปกรณ์บนศีรษะเราหรือตัวเราเนี่ยก็จะมีแรงที่ถ่ายเทลงมากระดูกสันหลังส่วนคอ
ครับ ครับ
ส่วนอก ส่วนหลังเรา ก็ทำให้ทำให้คนที่ทำงานเนี่ยมีอาการปวดหลัง ปวดคอ ปวดสะบักได้ครับนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ การที่จะต้องปีนขึ้นไปในที่สูงนะครับ อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุหรือพลาดพลั้งลงมาเนี่ย ก็จะมีการหล่นลงมาตกลงมาก้นกระแทกพื้นตรงนี้ก็จะเกิดการบาดเจ็บต่อกระดูกสันหลัง
ครับ
ทำให้เกิดกระดูกสันหลังเนี่ยยุบหรือทรุดตัวลงได้ครับ
อา ครับ แล้ว สำหรับท่านที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะขับรถโฟล์คลิฟต์นะครับในการบิดพวงมาลัยนะครับการเอี่ยวตัวอะไรอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยอ่าทำให้เขาอะครับมีอาการปวดหลังตรงนี้เกี่ยวข้องไหมครับ
อืม มีส่วนเลยครับเพราะว่าการนั่งขับรถโฟล์คลิฟต์ซึ่งเป็นรถขนาดใหญ่หรือรถเครนเนี่ย
อา ครับ
คนไข้จะต้องนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆนะครับบางครั้งก็เป็นท่านั่งที่ไม่ได้ถูกสุขนิสัยนะครับ
อืมครับ
เช่นมีการค่อมหลังมากยืดคอตรง
ครับผม
มีการเกร็งแขนนะครับในการจับพวงมาลัย
อืม
บางครั้งต้องมีการเอี้ยวพวงมาลัยนะครับซึ่งมีขนาดน้ำหนักมากเนี่ยพวกนี้ทำให้กล้ามเนื้อไหล่อักเสบนะครับทำให้ปวดไหล่ปวดสะบักได้นะครับ
ครับ ครับ
การเอี้ยวตัวไปด้วยเนี่ยบางทีก็ทำให้มีแรงกระทำต่อหมอนรองกระดูกสันหลังทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เช่นกันนะครับนอกจากนี้นะครับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์แรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนเนี่ยก็มากระตุ้นให้คนที่มีอาการปวดหลังอยู่แล้วเนี่ยมีอาการกำเริบเป็นมากขึ้นได้ด้วยครับ
อา อืม อืมอย่างเนี้ยจากที่อาการอาจารย์อ่าคุณหมอกล่าวมาเนาะอ่าการที่ยืนผิดท่าการที่นั่งทำเวลานานๆการที่ก้มๆเงยๆหรือการขับรถโฟล์คลิฟต์หรือการปีนที่สูงสิ่งเหล่าเนี้ยครับที่คุณหมอพูดมาเนี้ยคุณหมอพอมีตัวอย่างเคสที่เป็นคนไข้นะครับที่เข้ามารักษากับคุณหมอบ้างไหมครับพอจะยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นภาพสักเคสหนึ่งไหมครับ
ครับ ได้เลยครับเนาะส่วนใหญ่คนไข้ที่มารับการรักษานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีประวัติอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะขอยกตัวอย่างคนไข้ของผมคนหนึ่งครับเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีครับทำงานบนโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับเขาจะนั่งคอยดูมอนิเตอร์จอคอมตลอด
ครับ ครับผม ครับผม
นั่งนานๆไม่ได้ลุกไปไหนเท่าไหร่นะครับคนไข้คนนี้ก็ปรากฏว่ามาด้วยอาการปวดหลังร้าวลงขาเฉียบพลันนะครับมีอาการปวดมากพักผ่อนไม่ได้เลยมีอาการชาอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับ
อืม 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 ครับ
ก็โชคดีที่ว่าคนไข้รายนี้ได้มาตรวจพบในเวลาที่เร็วนะครับ
อา ครับ
ทำให้เราสามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังฉีกขาดแล้วก็เคลื่อนออกไปกดทับเส้นประสาทนะครับ
อา อ๋อ
ซึ่งคนไข้คนนี้ก็ได้รับการรักษาโดยวิธีการผ่าตัดแบบส่องกล้องผ่าตัดแผลเล็กนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากผ่าตัดคนไข้ก็มีอาการหายปวดทันทีนะครับแล้วก็พักฟื้นแค่หนึ่งคืน
อา อ๋อ
คนไข้ก็สามารถกลับไปเริ่มใช้งานชีวิตประจำวันหรือกลับไปทำงานได้เป็นปกติครับ
อ๋ออ๋อๆก็คือเป็นเป็นเขาคือเขาก็เข้ามาได้รับการผ่าตัดไปตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วเนาะ
ใช่ครับ ปกติแล้วครับ
อืมโอเคทีนี้มาถึงคำถามข้อสุดท้ายครับคุณหมอเป็นคำถามที่พูดได้ว่าเป็นคำถามยอดฮิตกันเลยนะครับที่หลายๆคนสงสัยกันว่าอ่าอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับกับอาการปวดหลังสำหรับชาวออฟฟิศนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาการออฟฟิศซินโดรมกับอาการปวดหลังเนี่ยมันคืออาการเดียวกันไหมนะครับอ่าแล้วถ้าไม่ใช่เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับตรงเนี้ยรบกวนอาจารย์เอ่อคุณหมอให้ความรู้ตรงนี้นิดหนึ่ง
ได้ครับก็จริงๆคำว่า ออฟฟิศซินโดรม เนี่ยเกิดขึ้นมาทีหลังนะครับเกิดขึ้นมาในยุคที่คนเราเนี่ยต้องทำงานโดยการนั่งโต๊ะนานๆนะครับทำงานเอกสารหรือจ้องจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานนะครับซึ่งการทำงานเหล่านี้ก็จะมีการใช้งานกล้ามเนื้อที่ผิดปกติเช่นว่าเราจะต้องนั่งก้มคอเพื่อมองเอกสารหรือมองจอคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ได้อยู่ในระดับสายตาเราพวกนี้ก็ทำให้เกิดคอกล้ามเนื้อคออักเสบปวดคอปวดหมอนรองกระดูกสันหลังคอได้
อ่ะ ครับ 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 อา ครับ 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 ครับครับ อืม
นะครับหรือว่าการที่แขนหรือข้อศอกเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับโต๊ะทำงานพวกนี้ครับ
ครับ
ก็ทำให้เราต้องยืดตัวมากขึ้นหรือค่อมหลังมากขึ้นเพื่อที่เราทำสามารถทำงานได้นะครับพวกนี้ก็ทำให้เกิดอาการปวดหลังจากกล้ามเนื้ออักเสบปวดหลังจากหมอนรองกระดูกสันหลังบริเวณเอวอักเสบฉีกขาดได้นะครับซึ่งคำรวมๆเหล่านี้จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของอาการปวดหลังที่เราพบเจอได้ในการทำงานทั่วๆไปทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออาการปวดหลังเนี่ยเกิดได้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะครับแล้วก็ไม่จำกัดว่าจะเป็นกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งครับ
อา อา อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ อย่างงี้อย่างที่คุณหมอได้ชี้แจงมา นั่นหมายความว่าอาการออฟฟิศซินโดรมเนี่ยกับอาการ อ่า ปวดหลังเนาะ อาการออฟฟิศซินโดรมเป็นอาการตั้งต้นที่เป็นอยู่ในกลุ่มของอาการปวดหลัง
ใช่เลย
ซึ่งถ้าเป็นมาก เป็นมากๆโดยที่เราไม่รักษาอย่างถูกวิธี จะทำให้เกิดเป็นอาการปวดหลังอย่างงี้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ ก็ โอ้โฮ ได้รับความรู้ที่ค่อนข้างสำคัญเลยเนาะคุณหมอเนาะ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับคุณหมอบุญเสริมมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องราวนะครับ
ครับผม
ถ่ายทอดในมุมของคุณหมอให้พวกเราและผู้ชมได้ทราบกันนะครับ สำหรับผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีอาการปวดหลังนะครับ ทางเรามีแบบประเมินสุขภาพนะครับ ให้ทุกท่านได้ลองทำกันดูว่าแบบประเมินสุขภาพการปวดหลังเนี้ย เมื่อทุกท่านทำแล้วจะมีคะแนนนะครับ ระบุให้ทุกท่านทราบนะครับว่าทุกท่านมีอาการปวดหลังอยู่ในระดับไหนกันนะครับ หากทุกท่านนะครับมีข้อสงสัยนะครับ หรือหลังจากทำแบบประเมินแล้ว มีคะแนนความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงนะครับ สามารถนะครับแอดไลน์นะครับ ศูนย์กระดูกและข้อเพื่อรับคำปรึกษานะครับ จากทีมงานนะครับ ผู้เชี่ยวชาญได้ สำหรับวันนี้ผมวงศกรจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา และคุณหมอบุญเสริมภักดีนิตย์ ศัลยแพทย์ด้านกระดูกและข้อ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกสันหลัง ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าว่าเราจะมีเรื่องราวความรู้อะไรเกี่ยวกับสุขภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ